เจอแต่เรื่องร้ายหมดไม่เหลือทางไปสิท่าก็ดูสภาพแกสิโคตรจะหมดหวังโกโซและโซะมมดังห้องน้ำเกอากะหลังบาขาดยาสมองเบลเบลสติพังลงทางสุขความ ชีวิตแกล่มสลายอยากบอกให้แกฟังใช่ชิมหายเดี๋ยวไงนะไอขี่แพ้เอ่ยแกมันขี่แพ้ดูดิแม่โคจะขี่แงยแย่ๆนงกับเธอเลนะูกเนี่ย ฉันกับแกคิดแพ้พอขอบใจอีกดอกแกมันต้องแดกขี้ยาต่ำฉันสังคมเอือมละอายแต่นี่แหละใครในฟันนั่งรับรางจอมนี่จะมีเพื่อนแกไงนี่มันควรทำให้ฉันรู้สึกดีไม่ใช่เมื่อก่อนก็เคยคิดว่าคงไม่เหลือใครที่เข้าใจเลื่อนจะอิดสะเอียนที่กุมเข้าลุมฉันแต่ถ้าบางครั้งลองบึ้มกำแพงก็รู้ได้ ว่าเราต่างมีโชคชะตาชีเชียสุดเชียฉันเองต่งา,างคายทั้งวิญญาณให้ไอจิตเพียมาและแก้องคิดว่าเจมแท้ไปตรงนี้กันเถอะไอชีแพ้หัวเรามันขีแพ้แต่มันก็ยังโอเคว่ะเมาโคบบกมกจะเนี่ยนะเขาว่าก็โอตะเอง เป็นขีแพงโง่เชียวไปคุยโมชวนคุยวันฟันจนลวไม่ใช่ฉันเท่านั้นที่แอฉันกับแกขีแพ้พร้อมกันเรื่องการพน,นันเสียงดวงนี่ชอบเชี่ยวเรื่องการได้ลองชอบจริงตกสิงเชียวอยากได้ยาหรือว่าซ็กถอยได้เอาดิน้องแล้วมาซิงกอัลซั้มมาเด้ อย่าพอมันสังมันพุนหมดแย่จังให้ดวงวิญญาณเธอขายแลกพลังตกอยู่ใต้ตีนไอปีศาจสักพันกดทับให้ทุกสิ่งเคลนให้เวนายไอขี้แพ้เอยแกมขี้แพ้ถ้าบางทีเราแค่เครม่อนพี่เยี่ยพียี้ยุชนคนที่ลงเอยคงจะเปลี่ยนเลิกเกียรตหน่าตัวเราเองแหละมุ่งหน้าให้เราปบวังที่รอทา